ว้าวฉันไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่เลย
No.
งั้นก็มาเปลี่ยนชุดกันดีกว่า บาร์บี้ยังไงก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เราจะทำเสื้อสีขาว จากนั้นก็ใส่คอเสื้อ ใส่แจ็คเก็ตสีทอง จากนั้นก็ติดขน fur สีขาวเข้าไปเลย
Wow.
จะต้องใส่อ c เซสซอรี่ด้วยนะ ว้าว แล้วก็ใส่เพชรแสนสวย ถ้าเกิดว่าอยากจะมีเงินแล้วก็เราก็ต้องขยันทำงาน คนรวยหลายคนมักมีธุรกิจส่วนตัว และยังเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นอีกด้วย
Hi.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีมากเลยที่ได้ร่วมสายกับคุณ คุณบาร์บี้คะ breakfast มาแล้ว ค่ะ
Thank you.
ว้าว เวลาไม่รอท่า คุณรู้หรือเปล่าว่าเราเน่ะเสียเงินเท่าไหร่ในการโฆษณาคะ คลาสใกล้เริ่มแล้วนะคะคุณหนู โอ้ขอบใจจ้ะ แล้ววันนี้ฉันจะมาสอนทุกคนทำเงินยังไงให้รวดเร็ว อุ๊ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เอาแม่เจ้า ฉันชอบคนคนนี้
Wow.
ว้าว คำแนะนำเธอเนี่ยมีประโยชน์มากเลย ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
Bye.
ไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังมีงานอีกเยอะเลย <laughs> สวัสดีจ้าเคน ได้เวลามาแปลงโฉมแล้วนะ
Hello.
มาวาดกางเกงกันเลย แล้วก็เย็บให้ติดกัน อุ๊ย มันหล่นไปไหนแล้วเนี่ย
Hmm.
เอ้ย อะไรกันเนี่ย นี่กางเกงมาไซส์ฉันเลย
Nice.
เราจะต้องเย็บซะหน่อยนะ เดี๋ยวมันก็ใช้ได้ ตอนที่แมวเหมียวกำลังเล่นอยู่ เคนก็เย็บเสร็จแล้ว จากนั้นก็ใส่กระเป๋าตรงเนี้ย อย่าลืมใส่เครื่องมือด้วยนะ
Wow.
ว้าว ใส่เสื้อสีดำก็เท่ดีนะ กองขยะเนี้ยไม่ค่อยมีตัวเลือกสักเท่าไหร่อะ
Yeah.
เคนชอบออกมาหาของแถวกองขยะอยู่เรื่อยเลย เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ ว้าว กระเป๋านี่นะ นี่เคยเห็นกระเป๋าชาแนลหรือเปล่า <laughs> นายพูดอะไรนะ เอ๊ะแล้วในนี่มีอะไรบ้าง ว้าว ของมีค่าแน่ๆเลย ลองไปขายดูมา ถ้าเกิดว่าเอาไปปัดฝุ่นหน่อยแล้วก็คงจะดีไม่น้อย เชิญเลยครับเร่เข้ามาเร่เข้ามา อ๋ออันนี้สวยจังเลยค่ะ ขอซื้อหนังสือนี้นะคะ อ่าฮะลาลาดอลลาร์ครับ
Thank you.
ขอดูหน่อยนะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ต่างหูนี่เหรอ สวยดีจังเลยนะ ว้าว ของมีมูลค่าแบบนี้มาขายถูก ฉันเหมือนได้ฟรีเลย อันนี้จ้ะ ฉันน่ะจะจ่ายอย่างงามเลยนะ ว้าว ได้เงินเยอะจังเลย <laughs> ตุ๊กตาน่ารักจัง ผมเธอสีทอง แล้วก็ใส่กระโปรง สวยเลย แล้วก็ใส่มงกุฎไว้ด้านบน เฮ้ย น่ารักจังอะ ฮัลโหล ฉันพูดอยู่ทำไมล่ะ เฮ้ยเป็นอะไรเหรอจ๊ะ นี่ไม่ชอบรถเข็นอันนี้เหรอจ๊ะ หรือว่าหิวอยู่หรือเปล่าจ๊ะลูก โอ้รู้ว่าอยากจะได้เจ้านี่กันเหรอ แม่คะทำไมลูกร้องไม่หยุดเลยทำไงดีคะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแม่โทรหาคนช่วย มีของมาส่งแล้วครับโอ้ดีมากเลยงั้นก็ติดตั้งตรงนี้แหละ นี่แน่จับได้แล้ว <laughs> ลูกของแม่นะจะต้องได้ของที่ดีที่สุดจ้ะ และตุ๊กตาตัวนี้จะกลายเป็นเด็กคนใหม่ ทำผมโพนี่เทล แล้วก็ใส่ผ้าอ้อมเลย อ้าวเท้าเปื้อนแล้วนะ เจ้าหนูน้อยนะมีตุ๊กตาตัวโปรดเป็นเจ้าหมี พ่อมาแล้วจ้า พ่อได้ไปขายของมาได้เงินเยอะเลย ก็เลยซื้อรถจักรยานมาให้หนูยังไงล่ะ อยากจะได้จักรยานไม่ใช่เหรอ
ว้าว ดีจังเลย
พ่อน่ะทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกสาวของพ่ออยู่แล้วล่ะ เย้ลูกพ่อเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะ ใครหิวข้าวเอ่ยอยากจะกินข้าวหรือเปล่าเร็วเข้า โอ้นอนหลับซะนะลูกรัก เราจะใส่หัวตุ๊กตา จากนั้นก็ใส่ล้อ แล้วจมูกออก เปลี่ยนทรงผม อันนี้แล้วกัน คุณพี่เลี้ยงจะถูกตกแต่งไปด้วยเทปสีชมพู แล้วก็มีเพชรเต็มตัวไปหมดเลย ระบายสีอีก ใส่โบแล้วก็คริสตัล หุ่นยนต์ของเราเนี่ยใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะ ทำความสะอาดแล้วก็ดูแลเด็กน้อยเหรอ นี่คืองานของ robot nanny หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานหนักมาตั้งแต่เช้าแล้ว ฮัลโหล อ๋อ ฉันกำลังดูแลหลานอยู่นะ อะไรนะ มีงานในวันนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ฉันต้องไปแล้วสิ โรโบแนนนี่ เธอช่วยดูแลเด็กน้อยคนนี้หน่อยนะ งั้นเราไปเล่นที่สวนสนุกดีไหมจ๊ะ
มามีไปไหนคะ
อยากจะอ่านหนังสือไหมจ๊ะ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยแม่มาแล้วจ้าไงจ้าลูกรักของแม่แม่กลับมาแล้วนะ ในที่สุดครอบครัวเราก็สมบูรณ์แบบเจ้าหนูน้อยไม่ต้องร้องแล้วนะจ๊ะ งั้นเราก็มาทำตะกร้าสำหรับเด็กน้อยกันเลย ดึงเจ้านี่ออก แล้วก็ใส่ฟาง ว้าวหนังสือพิมพ์เก่าและใหม่มารวมกันแล้ว จดหมายครับหนังสือพิมพ์ครับมาแล้วมาแล้ว จริงๆแล้วพ่อเนี่ยอยากจะเป็นบุรุษไปรษณีย์มากเลยนะนั่งนี่เลยลูก เอาล่ะไปเที่ยวกันนะ มาถึงแล้วจนได้ขอหนังสือพิมพ์หน่อยนะ ฮึบ เอาละไปเลย เอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยโอ้ว้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อซ่อมให้เอง
เราจะนำเจ้านี่มาได้เลย ทาให้เป็นสีเงิน แล้วก็ใส่ปุ่มกดใส่หน้าจอ ทำบัตรเครดิต ตอนนี้ตุ๊กตาสามารถจ่ายเงินด้วยการ์ดได้แล้วนะ สวนสาธารณะเนี่ยบรรยากาศดีจังนั่นเจ้าแมวน้อยนี่นาหลงทางอย่างนั้นเหรอจ๊ะ เพียงแค่รูดบัตรอาหารก็โผล่มาแล้วกินให้อร่อยนะจ๊ะเจ้าแมวน้อย โอ้คนคนนี้หนาวหรือเปล่านะ อันนี้จ้ะเสื้อโค้ทแล้วก็เอาเงินไปซื้อของกินซะนะขอบคุณมากเลยนะเธอแค่รูดบัตรเองอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรฉันชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วยังไงเธอก็ช่วยส่งต่อความดีไปด้วยนะ มีของอะไรใหม่มาที่ลาลิลูกันนะ พ่นสีให้เป็นเหมือนสีเงิน จากนั้นก็พันด้วยลูกโป่ง ว้าวมีของเยอะจังเลย ทำสวนก็ต้องใช้เครื่องมืออันเนี้ย โอ้ยรกจังเลยนะ ได้เวลาทำความสะอาดแล้วล่ะ เอาละตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อย <laughs> เจ๋งไปเลย
Nice.
โอ้ว้าวสวนเนี้ยดูสวยจังเลยคุณตัดเองอย่างนั้นเหรอคะครับผมแค่ตัดไปตามอารมณ์น่ะนะคุณนี่มีพรสวรรค์เหมือนกันนะมาทำงานกับฉันมา ว้าวจริงเหรอครับเนี่ยได้เลย เราจะตัดเจ้านี่ออกมาได้เลย แล้วก็ใส่แผ่น glitter ลองใส่ลูกปัด แล้วก็เปลี่ยนแก้วนี้ให้กลายเป็นขวดสเปรย์ ตรงนี้จะเป็นที่ฉีดสเปรย์
ว้าว อันนี้แหละสำหรับคนที่ชอบเสริมสวย ทุกอย่างมันช่างดูดีเหลือเกินที่สลอนของบาร์บี้เชิญได้เลยนะ ทุกอย่างที่เนี่ยฉันดีไซน์เองหมดเลย และอันนี้ก็เป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็เครื่องมือนะ
ผมดูเป็นไงเนี่ย
ฉันว่าคุณน่ะเข้ามากเลย
เฮ้ยตัดผมคนแรก รู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้แฮะ
โอ้ ฉันชอบมากเลย คุณเนี่ยฝีมือไม่เบาเลยนะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ